สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาทำ ตอบคำถาม Q&A ครับ มีกระดาษอยู่ปึงนี้ ได้ รวบรวมคำถามมาเรียบร้อยแล้ว โอเค <coughs> ก็คำถาม อาจจะไม่เยอะนะ แต่เดี๋ยวก็จะถ้าคำถามไหนมัน ยาวก็จะตอบไปการเล่าเรื่องให้แล้วกัน เห็นชอบการเล่าเรื่องนะ แล้วก็วันนี้มีกระติกน้ำมา มีกระบอกน้ำมาหนึ่งเพราะว่า ช่วงนี้ภูมิแพ้กลับมาใหม่แล้ว ถ้าคนได้ดูในชุมชนจะเห็นว่าผมได้ลงภาพ กลับไปที่โรงพยาบาลเปาโล เกษตร พูดเปล่าก็หิวเปล่า เอาละครับ คำถามที่หนึ่งจากคุณธนาทิพย์ มา จิสวาลา ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะ พี่เคยท้อเรื่องคนดูไหมครับ คลิปพี่มีคุณภาพมากเลยเสียดายไม่ค่อยมีคนรู้จัก โอเค จริงๆได้ตอบเข้าไปตอบน้องเข้าไปแล้วนะ แต่ก็ เล่าอย่างนี้ว่า ถ้าตอนนี้พี่ได้เริ่มทำช่องเมื่อก่อนที่ จะมาช่องนี้ ถ้าคนที่ติดตาม ช่วงแรกๆจะรู้ว่าผมเคยพูดว่าผมเคยมี2ช่อง ช่องแรกชื่อ Miki Diary เป็นช่องที่ทำรีวิวของและเล่นเกมไปด้วย และช่วงนั้นก็ประจำอยู่สังกัดของ Online Station สังกัดเดียวกับแป้งสีบิง นั่นแหละครับ แต่เพียงแต่ว่าซับตอนนั้นก็ไม่ได้เยอะ เพราะว่าเมื่อก่อน YouTube เขาไม่ได้มีกฎเกณฑ์เรื่อง ต้องให้ได้ 1,000 ซับ ต้องให้ได้ 4,000 ชั่วโมง คือสมัครปุ๊บก็เปิดสร้างรายได้ได้เลย ฉะนั้นเมื่อก่อนนี้ ท้อไหม จุดยืนตอนนั้นกับตอนนี้มันต่างกัน อาจจะมีเสียงกลืนน้ำลายนะ ทำใจนะ มันแห้งทั้งคอทั้งจมูกไปหมด ที่ก็ฝืนๆมา เพราะอยากให้มีคลิปด้วย ก็ เดี๋ยวถึงไหนละโอเค ใช่ช่วงแรกๆตอนที่ทำช่องคือ เท้าความว่า เมื่อก่อนพี่เคยทำงานแล้วพี่ก็ออกจากงานมา แล้วช่วงระหว่างผลัดเปลี่ยนระหว่างหางานใหม่ ช่วงนั้นพี่อยากพัก พี่ก็เลย ลองพยายามหาว่ามีอาชีพรายได้อื่นๆไหมที่ไม่จำเป็นต้องไปทำออฟฟิศ พี่จะเจอว่ายูทูบเบอร์ก็เป็นตัวเลือกตัวหนึ่งเพียงแต่ว่า ช่วงนั้นเนื่องจากเพิ่งเริ่มทำ ลองจับผิดลองจับถูกช่วงนั้นก็เป็นช่วงหลังจากพวก คนที่ทำดังๆมาในสักระยะก็คือเหมือนกับช่วงบูม แต่ยังไม่ใช่ช่วงที่ดาราเข้ามาตอนนั้นก็จะมีช่องพวกแบบกันนินิดยังไม่ใช่แบร์ฮักกันนินิดซันเบอรี่ แป้งสีบิงคือตอนนั้น sub ของช่องที่ ปัจจุบันเป็นหลักล้านเมื่อก่อนเขาอยู่หลักแสน ทันประมาณช่วงนั้นอยู่ ก็ไปเพิ่งมาเริ่มทำตอนแรกๆเริ่มทำจาก รีวิว แล้วก็เริ่มต้นด้วยความสนุก แล้ว ตอนนั้นมันมีหลายๆอย่างบีบมา มันก็เลยทำให้พี่ต้องมานั่งโฟกัสว่า จะทำยังไงเพื่อได้รายได้ และนั่นแหละเป็นจุดที่ทำให้พี่ เริ่ม ไม่ชอบ YouTube เริ่มท้อ เพราะว่าพี่เปลี่ยนจากจุดยืน เริ่มต้นที่ทำด้วยความสนุก มา <coughs> ในการหารายได้การจะเอามาแทนอาชีพหลัก ของเราเพียงเพราะว่าตอนนั้นพี่ไม่อยากกลับไปทำงานออฟฟิศ แล้วพี่ก็จะเกิดความคาดหวังมากว่าสมมติตอนนั้นพี่ไปซื้อของจาก ช่วงนั้นทำคลิปรีวิวของต่างประเทศเยอะมากๆพยายามไปร้านขายของสมมติซื้อ ขนมกระดาษกินได้สามารถเอาหมึกเขียนได้ด้วยแต่ต้องเป็นหมึกกินได้ของ ยี่ห้อเขาซื้อมาประมาณถุงละ 200-300 ซึ่งตอนนั้นเซเว่นยังไม่มีทำของเซเว่นเองที่ราคาถูก เอามาปุ๊บเราก็หวังว่าคนจะเข้ามาดูเยอะ แล้วก็ใส่คำอธิบายใส่นู่นเอาไปโปรโมทนู่นนี่นั่นโน่น คือ รายจ่ายออกไปเยอะมาก ค่าขนมเอ่ยค่าโฆษณาเอ่ยค่าอะไรต่างเอ่ยวิวหลักสิบ วิวไม่ถึงยอด ที่เราจ่ายออกไป ที่เราลงทุนไปเพราะเราคิดว่า เฮ้ยเราต้องได้กลับมาเยอะ นั่นแหละช่วงนั้นพี่ท้อมาก กลายว่าคลิปเล่นเกมคนดูเยอะกว่าคลิปกิน ก็เลยสวิงมาเล่นเกม ทีนี้ช่วงนั้นมันก็มีกระแสที่การนี้เคยออกมาพูดคลิปอยู่คลิปหนึ่งว่าอย่าทำคลิปจับฉ่าย แล้วเพิ่นคอนเทนต์พี่ตอนนั้นพี่ไม่ได้สนใจคำแนะนำของน้องเขาเท่าไหร่พี่ก็ ทำเท่าที่ทำเพราะพี่เลียนแบบช่องฝรั่งช่องหนึ่ง สุดท้ายไปไปมาสิ่งที่เราคาดหวังมัน มันมากเกินไป รายจ่ายเรามันมากเกินไป แล้วจุดยืนเรามันไม่แน่นอน คนอื่นเขาเริ่มต้นจากความสนุกเขาก็ยังไปได้เรื่อยๆตราบที่เขายังอยู่บนพื้นฐานความสนุกแต่พี่เริ่มต้นมา ด้วยช่องแรกตอนนั้นด้วยความที่อยากรวย รวยกับ YouTube ในความที่เราไม่มีชื่อเสียงเราเป็น nobody ในวงการนี้เราเป็นอะไรสักอย่าง อยาก <laughs> ตอนนั้น คอนเทนต์จับฉ่ายมากถามว่าจับฉ่ายแค่ไหนสุดท้ายแล้วพี่ไปทำ reaction <laughs> กับคลิป BNK วิวมันเยอะจริงนะแต่ สุดท้ายพี่รู้สึกพี่สูญเสียอะไรบางอย่างคือถ้าเป็นช่องเก่าๆพวกที่เขาอยู่มานานบางทีเขาจะเรียกว่าเขาเป็นแนวไลฟ์สไตล์ก็คือ คนดูบางส่วนเขาติดตามที่ character เขาไง มันจะมีคนดูเมื่อก่อนครับมันจะมี2ประเภทเท่าที่พี่รู้ก็คือ <coughs> คนที่ติดตามคอนเทนต์ กับคนที่ติดตาม character ส่วนใหญ่ยูทูบเบอร์หลายคนอยากจะให้ทุกคนติดตาม character มันก็จะเกิดประโยชน์ ไม่ว่าพี่คนนี้ จะไปทำอะไรจะไปเล่นเกมจะไปทำงานจะไปท่องเที่ยวหนูอยากดูพี่คนนี้ กับอีกอย่างก็คือ เฮ้ยช่องนี้เขาทำคอนเทนต์นี้ฉันจะติดตามเฉพาะคอนเทนต์นี้แล้วถ้าวันหนึ่งเขาเกิดอยู่ถึงจุดอิ่มตัวแล้วเขาอยากจะเปลี่ยนคอนเทนต์คนติดตามเดิมก็อาจจะพูดประมาณว่า เฮ้ย ถ้าคุณเปลี่ยนคอนเทนต์ผมไม่ตามคุณแล้วนะผมตามคุณเพราะคอนเทนต์นี้ นั่นคือ ช่วงปีนั้นที่พี่เริ่มพี่เจอกลุ่มคนดู ประเภทนี้2กลุ่มใหญ่ๆ แต่ปัจจุบันพี่ว่ามันน่าจะหลากหลายกว่านี้ ตอนแรกพี่ท้อมาก sub ขึ้น sub ลง sub ขึ้น sub ลง ไม่เคยช่องเก่าพี่ไม่เคยเหยียบพันไม่เคยเหยียบพันเลยนะค้างอยู่ที่ระหว่าง500ถึง700ขึ้นขึ้นลงลงอยู่อย่างนั้นนะ จนตอนนั้นพี่ท้อสุดอะ แล้วพอพี่มาเจอคอนเทนต์ ASMR โอเคพี่ยอมรับว่า ตอนแรกๆพี่ก็ไม่ได้ อินกับ ASMR พี่ไม่ได้อินเลย พี่แค่คิดว่าเห็นมันง่ายแล้วตอนนั้นพี่ไปเจอช่อง SAS ASMR เขาเป็นผู้หญิงคนไทยที่ไปแต่งงานกับชาวต่างชาติอยู่เมืองนอก เขาก็ทำคลิปกินตอนนั้นพี่ก็เลยมอง มาทำคลิปกินก็ได้มั้ง คือเราแค่กินแล้วก็หาไมค์ที่มาเน้นเรื่องการอัดเสียง ก็น่าจะ work พี่ยอมรับเลยรอบแรกๆตอนที่พี่เริ่ม ASMR มิกิพี่เริ่มด้วยความรู้สึกอย่างนั้นจริงเพราะตอนแรกพี่ก็ยัง อยู่ในจุดเดิมคือพี่อยากจะรวย โดยที่ไม่ต้องไปทำงานประจำซึ่งพี่ยอมรับว่าโอเคตอนแรกๆมันก็มีบ้างแหละ ที่พี่ยังหาจุดอินไม่ได้ ส่วนจุดที่มาทำให้พี่เริ่มเปลี่ยนแล้วเริ่มมาชอบ ASMR มันเกิดจากคลิป 2-3 คลิปที่พี่ทำเองกับไปฟังของคนอื่น หนึ่งคือพี่ได้ไปเจอช่องมิ้น ASMR ก็คือน้องมิ้น MYNTP น้องมิ้น ซึ่งน้องมิ้นเขาทำแล้วเป็นครั้งแรกที่พี่ฟัง มันผ่อนคลายแฮะ แต่พี่ก็ยังไปถึงจุดไม่สุดพี่ก็ไปดูหลายๆช่องเช่นโจโจ้ ASMR แล้วก็มีหลากหลายช่องมากๆ โดนแย่งซีน หมู่บ้านข้างบ้านเขาซื้อห่านมาไว้ไล่โจร ไว้ไล่ขโมยแล้วมันจะชอบแหกปากตอนเวลาเนี้ยหรอคือบางทีเราเห็นห่านเราคิดว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่แบบ มันดูสวยนะ แต่พอเจอเสียงร้องมันเข้าไปมัน <gasps> อะไรสักอย่าง <laughs> พี่เลย สุดจะบรรยายนั่นแหละโอเคกลับเข้าเรื่องมาโดนห่านแย่งซีแล้วพูดเรื่องห่านเฉย นั่นแหละก็คือ พี่ลองฟังหลายๆเสียงพี่ดันไปเจอเสียงที่ชอบแล้วตอนนั้นพี่ลองทำคลิปเสียงนั้นดูกลายเป็นว่า พี่หลับ เป็นครั้งแรก ที่พี่ฟัง ASMR แล้วพี่หลับคาโต๊ะคอมเลย พี่ก็เลยโอเคพี่เริ่มบรรลุเริ่มอินว่าโอเคพี่เข้าใจแล้วว่าทำไมคนชอบ ASMR พี่ก็เลยเปลี่ยนจุดยืนไปว่า พี่พยายามหาเสียงที่มันทำให้พี่ผ่อนคลายและทำให้พี่หลับพี่ยอมรับว่าตั้งแต่พี่บรรลุว่ามันทำให้พี่หลับนะเกือบ 70-80% ของคลิปที่พี่ทำบางคลิปพี่หลับคาโต๊ะคอมตลอดจนพี่ต้องฝืนตัวเองอยู่เรื่อยๆว่าเฮ้ยอย่าเพิ่งหลับตัดให้เสร็จก่อนเดี๋ยวไม่มีคลิปลง จนโอเคมันก็ดีเพราะว่ามันทำให้อาการที่พี่นอนไม่ค่อยหลับมากนะกลับมาหลับได้ดีขึ้นซึ่งพี่ก็ถือว่าขอบคุณเจ้า ASMR นี่มาก มันก็เลยเป็นจุดที่ทำให้พี่ หันมาทำเหมือนกับ ASMR นิสคนอื่นก็คือ ทำเสียงที่ทำให้คนผ่อนคลายเพื่อช่วยบำบัดการนอนหลับ ฉะนั้นแล้ว ถ้าใจความหลักๆของพี่ก็คือมันอยู่ที่ว่าจุดยืนด้วยและมุมมองว่าเราทำช่องเพื่ออะไร อาจจะตอบคำถามน้องหลังจากที่เท้าความเล่าสตอรี่ซะเยอะแยะก็คือเราต้องดูแบบว่าจุดยืนเราทำช่องเพื่ออะไรถ้าเราทำช่องอยู่บนพื้น ฐานความสนุกความอะไรสักอย่างที่มันไม่มีความคาดหวังมากจนมากเกินไป ที่จะมากดดันเรา เองจนเราไม่รู้สึกไม่สนุกเองอ่ะ มันอาจจะทำให้เรารู้สึกท้อได้ ถามว่า พี่ก็อยากให้คนรู้จักพี่เยอะไหมก็อยากนะแต่ว่า ลองคิดดู ASMR Niche ในเมืองไทยก็มีจำนวนหนึ่ง ทั่วโลกก็มีจำนวนหนึ่ง มันพูดไม่ได้เต็มปากหรอกว่าทุกคนพยายามโดดเด่นในแบบของตัวเองแต่สุดท้ายแล้วคนดูก็จะมีจุดเลือก ที่ ก็คือ100เหตุผลน่ะที่จะบอกว่าทำไมคนเขาถึงไม่ชอบดูพี่และคนเขาชอบดูคนอื่นหรือคนทำไมบางคนชอบดูพี่แต่ ไม่ชอบดูคนอื่นอันนี้คงตอบยากเพราะว่า100คนก็คง100เหตุผลน่ะ พี่ก็เลย ไม่ค่อยได้ซีเรียสตรงนั้นแล้วเพราะว่าตั้งแต่ ช่องนี้ทำให้พี่ทะลุ 1,000 ซับมาได้ โอ้ย นั่นก็กลายเป็นจุดเปลี่ยนของพี่ที่ ทำให้พี่รู้สึกว่า โอเคงั้น พี่ก็ทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวคนที่ชอบในการทำของพี่มันก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นมาเอง เพราะว่าตอนนี้พี่เข้าไปอยู่ในกลุ่ม Facebook ที่ชื่อ ASMR Community มันก็เคยมีคนคอมเมนต์ว่าเขาท้อ แล้วก็มีบางคนเขาบอกว่าเขาก็อยู่ ซับหมื่นมา2ปีแล้วแต่เหตุผลที่เขายังทำต่อเพราะว่า1คนดูยังดูเขา2คือมุมมองเขาเขาไม่ได้มีอะไรเครียดเขามีงานประจำเขามีความสุขอย่างอื่นตรงนี้ก็ทำเป็นงานอดิเรก ฉะนั้นถ้าจะตอบน้องธนาทิพย์ก็คือ นั่นแหละจุดอยู่ที่มุมมองและจุดยืนของเราว่าเราทำช่องเพื่ออะไร ถ้าไม่ใช่ ที่แบบจะต้องรีบรวยรีบอะไรแบบทันทีอ่ะมันคงยากอยู่แล้วถ้าไม่เราไม่ใช่ดาราที่จะมาถึงวันแรกเปิดช่องแล้วมีคนติดตามเป็นแสนซับได้ทีเดียวอะไร หรืออื่นๆฉะนั้นแล้ว นั่นแหละมันอยู่ที่จุดยืนและมุมมองพี่ว่านะจากประสบการณ์ที่พี่รู้สึก ซึ่งแน่นอน YouTube มันบางเรื่องมันไม่ได้มีผิดถูกอะอยู่แล้วพี่ไม่ได้บอกสิ่งที่พี่พูดมันถูกที่สุดแต่พี่แค่บอกว่านี่คือสิ่งที่พี่รู้สึกจากประสบการณ์ที่พี่ประสบมา โอเค รู้สึกจะพาออกทะเลไปกี่นาทีเนี่ย14 นาทีโอ้ยแบตเตอรี่เหลือขีดเดียวแล้วโทษ จำไม่ได้ลืม โอเคน้องคนต่อไปน้องอันโนนมีคนนี้เห็นอยู่บ่อยเหมือนกัน แต่ก็เพิ่งรู้ว่าป่วยโควิดอยู่เหมือนกัน ทำไมถึงทำ ASMR แล้ว ASMR อะไรที่พี่ชอบฟังที่สุด ปลอเป็นกำลังใจนะคะ โอเคขอบคุณครับ ก็ทำไมถึงทำ ASMR ก็นะรวบคำตอบไปด้วยกันเลยแล้วกันนะเมื่อกี้ก็ตอบไปแล้วอยู่ในนั้น แล้ว ASMR อะไรที่พี่ชอบทำและชอบฟังสุดตอนนี้ติดเสียงพู่กัน กับเสียงไม้แคะหู กำลังจะลองหาเสียงอื่นที่เราฟังแล้วรู้สึกเราโอเคที่สุดอยู่ เรื่อยๆแต่ตอนนี้มีพู่กันกับไม้แคะหูอยู่ชัดเจนเลยที่ฟังแล้วโอเคแต่ถ้าถามว่าเวลาชอบดูช่องฝรั่งชอบ ดูอะไรชอบดูไอ้ เวลาที่เขาเอาอโรมา มา ตรงนี้หรือไม่ก็เครื่องพ่นน้ำหรือไม่ก็นาฬิกาสายอะไรที่เป็นเสียงของเหลวหรือน้ำนี่แหละชอบมาก แต่เราทำเองเราทำไม่ได้เหมือนเขาเท่านั้นเอง หมายถึงเสียงไม่ได้ออกมาแบบเดียวกันอะไร โอเคต่อไปคือคุณคิวนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นภาพนี้ให้นี่ผมว่าพี่ให้ดู มีวิธีฮิวตัวเองอย่างไรบ้างครับเวลาท้อโอเค เยอะนะ ด้วยความที่ พยายามค้นหาตัวเองมาเรื่อยๆตอนเด็กตอนนี้สิ่งที่ได้จากการทำ อย่างอื่นอย่างละครึ่งอย่างละ 50% แบบไม่เต็มร้อยก็มีทำอาหาร แบบเอาไม่ได้มีเมนูตายตัวนะแบบว่าอินดี้อ่ะ มีหมูบดเอาซอสเทริยากิผสมเอาซอสนู่นซอสนี่ผสมปรุงมั่วๆชิมดูเอาโอเคถ้ารสชาติถูกปากลงกระทะเลยอะไรประมาณนั้นค่อนข้างดีก็มีทำอาหาร2คือชอบอ่านมังงะ หนังสือการ์ตูนแต่ก็เลือกแนวเหมือนกันนะ มัน แนวมันไม่ตายตัวแต่ไม่ชอบอย่างเดียวคือแนวผีแนวสยองขวัญแต่ ถ้าแนวอื่นก็จะเป็นพวกโรแมนติกหุ่นยนต์แฟนตาซี ต่างโลกหรืออะไรพวกนี้ ตอนนี้จะไปแนวนั้น ทั้งเมะทั้งมังงะตอนนี้ก็ดู ถ้าใครตาม IG Story นานๆจะเห็นพี่ชอบลงภาพ ดูการ์ตูนบน YouTube ซึ่งมันเป็นการ์ตูนที่เคยฉายใน ทีวีช่อง IBC 7 World of Cartoon มันเป็นทีวีเคเบิลสมัยก่อนซึ่งมันเก่าก่อนที่จะมี UBC ถ้าบางคนไม่รู้จัก UBC ปัจจุบันมันคือ True Move นั่นแหละ ก่อน True Move คือ UBC ก่อน UBC คือ UTV และก่อน UTV มันก็มีของช่อง 9 อสมท แล้วก็ก่อนช่อง 9 อสมทไล่ๆกันก็จะมีทีวีเคเบิลที่เรียกว่า IBC 7 World of Cartoon ดักแก่ไงไม่รู้ <laughs> นั่นแหละก็มีทั้งการ์ตูนมีแล้วก็ฟังเพลงบางทีพี่ก็ฟังนะพวกเพลงประกอบเพลงบรรเลงคือพี่ไม่ชอบเพลงที่มีเนื้อถ้าเวลาพี่อยากจะชิลพี่ชอบทำนองเพลงอย่างเดียว แต่เป็นทำนองเพลงผ่อนคลายสบายๆเสียงธรรมชาติหรือพวกทำนองเพลง relax sound ที่มันบอกว่าเสียง4มิติหรือเสียง กี่มิติไม่รู้ที่ช่วยทำให้หลับ กับสุดท้ายก็จะเป็นเพลงของมาร์คยูทูบเบอร์ชื่อ Markiplier เขาเป็นช่องเล่นเกมแหละแต่ว่า เขาจะมีเพลงจบคลิป ที่ชื่อ Crazy La Plant Paint เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ เสียงทำนองมันชวนให้อยากเต้นบ้าๆบอๆ สติ แบบไร้สติดีแต่ว่ามันชอบอะเวลาฟังเพลงนี้ทีพี่บ้าบ้าแบบเต้นเต้นติ๊งตองมากแต่ก็ อย่างนั้นเต้นอยู่บนเตียง มันก็เป็นความสุขของพี่อะไรประมาณนี้โอเค โอเคน่าจะทัน ลืมเปลี่ยนฐานเรื่อง คนนี้จริงๆแล้วไม่ใช่คำถามหรอกแต่ว่า รู้สึกว่าเขาประทับใจที่พี่เล่าเรื่องในคลิปก่อน ชื่อคุณคาร่ามี่หรืออะไร หนูเป็นคนชอบฟังคนอื่นเล่าประสบการณ์ ตัวเองโดยเฉพาะผู้ใหญ่หนูจะชอบ ถามชอบหาประสบการณ์จากครูที่สอนแต่เพื่อนๆจะไม่ชอบฟังและมองว่าเป็นเรื่องไร้สาระเพื่อนมันจะบอกว่าหนูทำเป็นถามมากแต่จริงที่หนู ถามคือต้องการประสบการณ์ให้ชีวิตหากเวลามันเกิดอะไรขึ้นกับตัวเองจะแก้ไขได้ทันวันนี้ที่ได้มาฟังพี่เล่าประสบการณ์ ก็ได้ข้อคิดใหม่หนึ่งข้อขอบคุณมากที่ เล่าประสบการณ์ ให้ฟัง จริงๆของน้องคนนี้ที่หยิบมาพูดคือ น้องไม่ต้องสนใจว่าคนอื่นจะมองน้องยังไง น้องอาจจะอยากแบ่งปันหรืออะไรกับเพื่อนแต่หรือ อาจจะไม่ถึงอยากแบ่งปันแต่ว่าถ้าถามในเวลาเรียนตอนอยู่พร้อมหน้าเพื่อนแล้วกลัวเพื่อนล้อก็ถามนอกเวลาก็ได้เพราะว่า มันก็มีคนบางคนที่มองเราแบบ อวดรู้มองเราแบบอย่างอื่นน่ะคืออย่างที่บอกร้อยคนร้อยเหตุผลน่ะฉะนั้นแล้ว ถ้ามันอยู่ในจุดที่เราไม่สบายใจเราก็ไปถามนอกเวลาก็ได้ แล้วก็ถ้ามีอะไรอยากถามก็ถามมาได้ถ้าประสบการณ์บางอย่างพี่มันช่วยน้องได้พี่ก็ยินดีเล่าให้ฟังนะ ถือว่า ดีมากเลยเพราะพี่เองตอนเด็กพี่ก็เหมือนกันอยากได้ประสบการณ์ เพื่อจะด้วยช่วยป้องกันให้ตัวเอง แต่สุดท้ายโอเคพี่ก็ได้รับประสบการณ์บางคนมา ได้ประยุกต์ใช้บางอย่างแต่พอมันถึงหน้างานจริงๆบางทีมันอาจจะไม่ได้เป๊ะเหมือนกับเหตุการณ์ที่เขาเล่า 100% หรือได้ผลลัพธ์เหมือนกัน 100% แต่ พอเราได้ฟังเหตุการณ์ของคนอื่นมาก่อนมันทำให้เรามีช้อยตัวเลือกในหัวเวลาเจอเหตุการณ์แล้วว่าเราจะเลือก A B C หรือ D ในหัวเราในการจะ ใช้ตัวเลือกเหล่านั้นไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม ก็ขอให้น้อง ทุกๆคนช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะ Q&A 1,500 ซับก็คงจะจบเพียงเท่านี้เพราะคำถามก็มีอยู่เท่านี้จริงๆไม่รู้จะเล่าอะไรมากไปกว่านั้น แล้วก็ เจอกันรอบหน้าอีกที 5,000 เพราะพี่เพิ่งมานั่งย้อนหลังเจอว่า ตอนครบ 1,000 ครั้งแรกพี่ก็ทำไปแล้วรอบหนึ่งตอนนี้ก็เลยทำอีกรอบแค่ 1,500 พอ เดี๋ยวรออีกทีตอน 5,000 เพราะว่าคนถามน้อยจัง คนดูใหม่บางส่วนอาจจะ คงไม่อยากถามอะไรเยอะมั้งอาจจะเพราะดูเก่าพี่แล้วก็ไม่เป็นไร ถามเมื่อไหร่พี่ก็ตอบอะเหมือนนั้นอาจจะเป็นแบบที่ยิบย่อยไม่ได้ลงคลิปรวบเดียว ก็ไว้เจอทีตอน 5,000 ซับแล้วกันตอนนี้เดี๋ยวพี่ก็จะพยายามทั้งรักษาตัวและเดี๋ยวพยายามคิดว่าจะหาไอเดียอะไรมาระหว่างนี้ถ้ามันเจอของที่มาทำ ASMR ได้ในราคาที่ไม่แพงจัดพี่ก็จะพยายามหาซื้อ มาเพื่อทำแล้วกันนะ โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบาย